ถ้าคุณนะ มีความพร้อม ความพร้อมในที่นี้พี่ไม่ได้หมายถึงเงิน หมายถึงว่าใจคุณอะได้หรือเปล่า บรรยากาศในงานเนาะ นี่ก็จะเป็นแบบเหมือนกับเป็นบุฟเฟ่ค็อกเทลเนาะอาหารขนมนะคะเป็นมินิบาร์เนาะต่างๆ รวมถึงที่สำคัญเลย อันนี้บอกตรงๆว่าไม่เคยเห็นเหมือนกัน มันคือ แพะหันเหรอ เออ มันคือแพะหัน เราไม่เคยเจอเลย ซาฟาจัดใหญ่จริง คือเขาก็เหมาเป็นตัวแบบนี้มาเลยอะ คือมาเป็นตัวอย่างนี้เลยใช่ไหมมาเป็นตัวย่างสดสด หั่นสดสด แล้วเวลากินเนาะ เขาก็จะหั่นย่างอะไรสดเสร็จใช่ไหมก็จะกินคู่กับถ้าทางนี้เขาเรียกว่าอาจาดเนาะหรือว่าเป็นเซตกับแกล้มกินเพื่อตัดเลี่ยน ก็จะเป็นพวกสลัดเป็นพวกเนี่ยน้ำจิ้มอาจจะเป็นคล้ายๆเหมือนน้ำจิ้มสเต๊ะอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็กินคู่กับน้ำบ๊วยนะคะน้ำบ๊วยนี่มันเป็นน้ำบ๊วยอะไรน้ำบ๊วยมาเลใช่ไหมคะ
บ๊วยรสชาติมาเลย
อ่าน้ำบ๊วยรสชาติมาเลนะมันจะหวานๆเปรี้ยวๆ
ครับผม
เนาะอืมแปลก เฮ้ยดี มันมันไม่ใช่นมใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผม
เฮ้ยทำไมน้ำมันสีนี้ไม่เคยเห็น อันนี้เป็นยำผลไม้นะคะ
แช่บ๊วยยำผลไม้แช่บ๊วย
ยำผลไม้แช่บ๊วยไม่ธรรมดาบอกเลย อยากประสบความสำเร็จอย่างแบบนี้นะพี่ไม่สามารถบอกได้เลยว่า เราจะผลักดันให้คุณอะไปถึงไหน หรือว่าคุณจะเติบโตมากแค่ไหน แต่หนึ่งสิ่งเลย ถ้าคุณนะ มีความพร้อม ความพร้อมในที่นี้พี่ไม่ได้หมายถึงเงิน ความพร้อมในที่นี้หมายถึงว่าใจคุณอะได้หรือเปล่า คุณพร้อมหรือเปล่าที่จะมุ่งมั่น ที่จะทำมันทุกๆวัน ที่จะพยายามมันมากกว่าคนอื่น พี่เองกับบริษัท พี เค พร้อมที่จะหยิบยื่นโอกาสแบบนี้ให้กับทุกคน ใครพร้อม ใจพร้อม กายพร้อม แล้วมุ่งมั่นมากพอให้ทักมาหาเรา เราพร้อมที่จะเป็นเบื้องหลังของการเติบโตของทุกคนนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ